ผมจะเสียงอีกรอบหนึ่งนะกันว่าแถวนี้มีปลาหมึกจริงๆนะฮะ ปลาหมึกจมลงมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นกันหรือเปล่า เนี่ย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 ตรงเนี้ย ปลาหมึกครับทุกคนนี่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  นี่ เห็นแล้ว ตรงนี้ตรงนี้นี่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  นี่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 ผมชี้ไปอยู่ ปลาหมึกฮะ วู้ได้เห็นสักที เจ้าหมึกน้อย นะฮะไอตัวนี้เปล่านี่นี่นี่ผมผมชี้ให้อยู่นะ เนี่ยที่มันเกาะอยู่ตรงเนี้ยนี่นี่อ้าว ควัน นี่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 ตรงเนี้ย นะปลาหมึก ไม่อยากย้ายไปเลยอ่ะ <laughs> อย่าพุ่งใส่หน้าแล้วนะไม่เอานะเจ้าหมึกน้อย <laughs> ที่เห็นสีแปลกๆนั่นก็คือเขากำลังพรางตัวอยู่นะฮะแต่ผมเห็นมันอยู่ อืม เนี่ยถ้าเกิด ห่างกันระยะนี้น่าจะไม่เห็นแต่สังเกตอยู่ตรงนี้ นี่ ปลาหมึก น้องปลาหมึกหมึกธรรมดาเลยเลยที่มีแปดหนวดนะฮะ ไม่กล้าจับมันเลยอ่ะ เดี๋ยวมันขบนะฮะ <laughs> ไม่อยากขยับไปเลยใช่ไหมหมึกน้อย หมึกจ๋า <laughs> น้องหมึก เนี่ย ไม่อยากขยับมันเนี่ย